ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ในสวนนะครับอยู่ในสวนพืชพันธุ์ทางการเกษตรนะครับช่วงนี้เขาฮิตกันมากนะครับฮิตกันไม่ว่าจะเป็นไอะไรต้นไม้ประเภทด่างๆไม่ว่าจะเป็นต้นกล้วยด่างพลูด่างหรือว่าบอนด่างเลยนะครับเขาฮิตกันมากแต่สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปให้ชมผลิตภัณฑ์ด่างนะครับด่างของแท้ของจริง100%นะครับพืชพันธุ์ทางการเกษตรไปชมกันเลยครับ หวัดดีลุงหวัดดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปั่นพื้ลุงวันนี้มาทำอะไรวางนี้เห็นว่าเขาฮิตกันจังใช่ไหมฮิตอะไร
อิดอะไรอิดต้นบอน
อะไร
บอนบอนซี
ด่างอะไรปั่นด่างเขาเรียกปั่นด่างปั่นลายมีอะไรมั่งนะ
มีบอนดังบอนซี่ กล้วยเทือนแล้วก็กล้วยเทือนลายโอ้
อ๋อกล้วยด่าง
กล้วยด่างมันมี
กล้วยด่างก็มีเหมือนกันโอ
มี
้
แต่ผมไม่ก่อยกระทัดรัดแต่ว่าต้องสำหรับคนที่ชอบนะครับของคนที่ชอบใจมันรัก เราก็ไม่ไปหวาก็นะครับ
อ๋อวางนี่เขาฮิตกันนะประเภทไอ้ด่างๆเลยบอกนะบอนซี่บอนด่างเลยประเภทนั้นไอ้แล้วลุงมาทำอะไรนี่ในชวนมานี่ในชวนมาแล้วอีป้าไปชมตรงไหนมั่งว่ามีอะไรที่ประเภทด่างแล้วอีป้าไปชมให้ก็เลยมั่งไหม
ไงครับครับ ไม่ได้ตีว่าเป็นด่างๆใช่ไหมเรา
จริงๆในป่ามันมีไอ้นู่นกันไอ้อะไรก็เรียกกล้วยเลย
กล้วยเตือนนะ
กล้วยเทือนกล้วยเทือนด่างไอ้ใกล้ไม่ได้นั่นใกล้ได้ต้นละ20 บาทไอ้กล้วยเทือนนั่นใกล้ไม่ได้
ที่เขาไปกินได้นะแต่ว่า
ในวันนี้มาในวันนี้ไปไหน
ป่าส่วนปาล์ม
มาชวนปั๊มเดี๋ยวถึงอีป้าไปชมอะไรมั่งมีอะไรของดีมั่งแนะนำท่านผู้ชมทีนี้
มีอะไรตีว่าเนี่ย
ว่าเรามีอะไรดังมั่งวันนี้
มีอะไรดังมีต้นปาล์มดังนะครับต้นปาล์มดังครับ
ตอนปามดังเดี๋ยวน้อยอยู่ตรงไหนลาวลงป้าไปชมเลย
เดี๋ยวจะตรงแรกก่อนเลย
อ๋อเดินเดินนะลองเดินนะ
เดิน ก่อนนะ
วันนี้มีตอนปามดังเหรอ
กับต้นปาล์มดังอันเนี้ยเดิน 500ว่าต้นเลยแต่ว่ามาพบต้นนี้นะครับมาพบต้นนี้นี่ครับ
อ๋อ น้อย นี่ตอนไหนเอาไป
ต้นนู้นครับ
น้อยลุง
นู่น เล่นไม้ซี่ไม่เหมือนเผือนเลยเห็นไหมต้นนู้นเล่นเลยต้นนู้นก่อน
น้อย โอ้ยเดี๋ยวต้องซูมนะครับ นี่
แต่เลยต้นอื่นไม่เหมือนนะครับเลยต้นอื่นก่อนไม่เหมือนกัน
โอ้ เดี๋ยวให้ไปดูตอนอื่นนะครับตอนอื่น
500ว่าต้นมีต้นนี้ต้นเดียวนะครับ
โอ้นี่ต่างส่วนนะ
นะครับ
ประมาณ500ว่าตอนแต่เรามีต้นปาล์มด่างอยู่ตอนเดียว
เดียว
โอ้นี่ของเทของจริงเลยใช่ไหม
นี่แปลว่าเบื่อนะครับ
โอ้ย
ไม่ได้ฉีดยานะครับ
ในลุงชีเลยตึงนี่
งัวครับ
อ๋อ
แต่ต้นอื่นไม่มีนะครับต้นอื่นไม่มี
โอ้ นี่ต้นปาล์มด่างกับ เนี่ยเดินเลยนี่ของเทของจริงเลยเนี่ยต้นปาล์มด่าง นะครับท่านผู้ชมเลยนะครับ นี่มันด่างเท100% ไม่ใช่ปาล์มไม่สมบูรณ์นะไม่เหมือนกันเลยแต่เลยใบมันจะเคี้ยวมดแต่มันจะมีใบด่างอยู่นะครับ นานใบด่างเห็นไหม ชูมาเลย นานใบด่าง ลุง ไอ้ต้นปาล์มด่างตอนนี้ปั่นปลือมั้งอีกค่ายราคาแต่ได้เพื่อที่ใครสนใจ
เอาความชอบส่วนรับส่วนบุคคลก่อนนะครับเราวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้
ตอนแต่ได้ไหมสัก500สักพัน
ข้อนี้ก็ตีเป็นมูลค่าไม่ได้ใครสนใจทักมาด้วยนะคะ
ไม่ขายกันตอนมื่นหนึ่งก็ไม่ขายตอนนี้พ้นก็ได้รับแล้วต้นด่างของเตต้องขายแต่ได้สักแต่ได้นี่ลองบอกสักนิดดิ สักแต่ได้นะ
หนึ่ง แต่หนึ่งเส้นก็ว่าเราบาแต่1 ล้านก็มาเอาไปเลยครับ
อีไข่ราคาเท่านี้
ราคาตาหน้าภาคไปเลยครับ
ราคาเท่าลานได้มากเร่งนี่เดี๋ยวเอามาแค่ไข่สักเท่านี้พอสักเส้นพอตอนนี้นะ
เส้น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 
เส้นหนึ่งพอตอนนี้เส้นตะไคร่สนใจนะครับ เพราะว่าตอนใหญ่แล้ว มาขุดไปได้เลยครับขุดเลยเดี๋ยวเราขุดไอ้ฟรีก็ได้เราขุดไอ้ฟรีครับเอาแมคโครมาทุกเลยก้องเทจริงๆนะครับด่าง100%นะครับยังไงการลองเลยนะครับ ด่าง100%นะครับนี่ลองเลยด่างก้องเทก้องจริงครับ ก้องเทก้องจริงต้นปาล์มนะครับ อายุปาล์มประมาณสัก10 กว่าปีแล้วแหละ10 กว่าปีแล้วนะครับ นะครับเอาแมคโคร เดี๋ยวเราขุดไอเลยเราขุดไอเลยนะครับเส้นหนึ่งถ้าใครสนใจครับ นะครับ เนี่ยราคาเท่านี้ราคาสักปาดไปสักนิดนี่ปาดไปสักนิด <laughs>
เส้นสารเส้นสาร
แต่ว่าลานมากเร่งนะครับ
ครับ
นะ
แต่ตอนนี้ไม่มีนะพี่น้องนะผมย้ำตอนนี้ต้นเดียวนะ
กองเทกองจริงนะ
ก็แต่ก็จริง
นะลุงนะ
ไม่โกไม่โก
ดังเทลานเปอร์เซ็นต์เลยครับ
มาเลย
ครับนี่นะครับต้นไม้ด่างของแท้ของจริงครับเป็นพืชพันธุ์ทางการเกษตรนะครับ ต้นปาล์มน้ำมันนะครับต้นปาล์มน้ำมันนะครับดูนะครับ สีด่างสวยสดฮอตห้ามเลยนะครับผมซูมให้ดูชัดๆนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ด่างเทนะครับด่างเทนะครับเป็นใบกิ่งก้านนะครับ ด่างแน่นอนนะครับสวยครับเนี่ยครับด่างของเทนะครับไม่ใช่หยอดโอนนะครับเป็นใบด่างจริงๆครับต้นปาล์มนี้แปลกนะครับ แปลกมากับต้นนี้ต้นปาล์มของเรามีประมาณ500ว่าต้นนะครับมีด่างใบด่างอยู่ต้นนี้ต้นเดียวนะครับ ดูต้นอื่นนะครับ เห็นไหมจะเคี้ยวเพ นะครับหรือว่าถ้าใบแต่มันไม่สมบูรณ์มันจะออกกลาดเรื่องแต่นี่เป็นด่างเทนะครับด่างของจริงเลยนะครับช่วยหมากับแน่ๆเห็นไหมครับตอนนี้นะครับไม่เหมือนเพื่อนนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูจัดๆนะครับ ตั้งแต่นี้เลยนะครับ นะครับเนี่ยใบด่างจริงๆครับต้นปาล์มน้ำมันนะครับ ปาล์มน้ำมันนะครับใบด่างนะครับ ด่างช่วยด้วยครับด่างช่วยหมากด้วย แปลกตอนนี้ต้นเดียวนะครับมี500ว่าตอนนี้ต้นเดียว ครับ
มาเลยแต่แต่งปั๊มอยู่วันนี้จัดเจนไหมครับ
เอาลุง bye bye เลย bye bye เลยกัน
บายบาย
โอเค